เอาไปนี่ Action ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทดสอบกล้องวิดีโอเฉยๆ มันชัดมากไหม ถ้าโอเคก็ เดี๋ยวไปเที่ยวงวดหน้า เดี๋ยวจะลองถ่ายวิดีโอมาสู่ มาให้ดูนะครับ อันนี้ก็แค่ลองกล้องลองวิดีโอใหม่เฉยๆว่า มันจะคมชัดมากขึ้นไหม หรือมันจะมีอะไรด้อยไหม ติดตามชมได้นะครับ ฝากถึง เอฟ ซี ด้วยนะครับ เอฟ ซี Cake เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็น ว่าวันเสาร์นี้เลยครับ จะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดสักหน่อย จะไปถ่ายวิดีโอมาให้ ติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ